ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการพิสูจน์การหาผลบวกรากคำตอบของสมการกำลังสองนะครับ โดยรูปทั่วไปของสมการกำลังสองเนี่ยในที่นี้จะให้เป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะครับ โดยผลบวกรากของคำตอบของสมการเนี่ยจะเป็นลบ b ส่วน a นะครับ และผลคูณรากคำตอบของสมการจะเป็น c ส่วน a เริ่มพิสูจน์กันเลยนะครับ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นจะขอยกตัวอย่างตัวเลขก่อนนะครับ นะ สมมติจดตัวอย่างเป็นตัวเลขนะครับ สมมติเป็น 2x กำลัง2ลบ x ลบ3นะครับเท่ากับ0นะครับ ในที่นี้เนี่ย ตัว 2x กำลัง2ลบ x ลบ3เนี่ย เราสามารถแยกตัวประกอบกลายเป็น 2x เอา x วงเล็บ1เนาะตัวข้างหน้านะครับกับ x นะครับตัวข้างหน้าครับ ส่วนตัวหลัง มีอะไรเป็นไปได้บ้างนะครับก็ตัวหลังเนี่ยก็จะเป็น ตรงนี้จะให้เป็นลบ3นะครับนี่ก็จะเป็นบวก1นะครับเพื่อให้ผลคูณเนี่ย มันคูณกันได้ลบ3พอดีตามที่ต้องการนะครับ ครับ ขณะเดียวกันนะครับ ตัวตรงนี้เนี่ย เป็นลบ1นะครับ หรือก็คือลบ 1x นะครับ หน้าสัมประสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเกิดจากการที่นำตรงนี้มาคูณกันตรงนี้ก็เป็นลบ 3x นะครับ แล้วมารวมกันกับตรงนี้ ครับ ตรงนี้คือ 2x คูณกับ1กลายเป็นบวก 2x นะครับ รวมกัน 2 ตัวนี้ก็จะเป็น ลบ 3x บวก 2x ก็จะเป็นลบ 1x ตามที่เราต้องการนั่นเอง นะครับ โอเค ซึ่ง บรรทัดนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับ0เนาะตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ ผมจะหาร2หารใช้ตัวเลข2หารตลอดสมการนะครับ ก็จะเป็น x กำลัง2นะครับ ลบ x ก็คือลบ x ส่วนหารด้วย2ก็จะเป็นลบ x หาร2นั่นเองหรือจะเป็นลบ1ส่วน 2x นะครับ นี่ก็จะคือเขียนให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับหาร2ตลอดสมการครับ หาร2ของวงเล็บนี้ครับ ผมจะให้หาร2ในวงเล็บแรกนะครับกระจายหาร2เฉพาะวงเล็บแรกก็จะเป็น x ลบ3ส่วน2นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น x บวก1ตรงนี้จะเท่ากับ0นะครับ ตรงนี้จะได้ว่า คำตอบ ของสมการเนี่ยก็จะเป็นx ลบ3ส่วน2เป็น0หรือ x บวก1เป็น0นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับบวก3ส่วน2นะครับหรือลบ1นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าสังเกตเห็นว่า ตัวคำตอบเนี่ยจะเป็น บวก3ส่วน2หรือลบ1นะครับ ทีนี้เมื่อนำมาคูณกันเนี่ยระหว่างลบ3ส่วน2กับบวก1เนี่ยมันก็จะตรงกันกับลบ3ส่วน2พอดีเหมือนเป็นการที่เรากระจายกลับเข้าไปนะครับ ขณะเดียวกันครับตัวลบ3ส่วน2กับบวก1เนี่ย นะครับ หรือไอ้3ส่วน2กับลบ1ที่เป็นคำตอบของสมการเนี่ยนะครับเมื่อนำมารวมกันแล้วครับ3ส่วน2กับลบ1เมื่อรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นบวก1ส่วน2นะครับ เมื่อเรากลับไปอยู่ในรูปสมการที่เป็น x ลบ3ส่วน2กับ x บวก1นะครับมันก็คือเกิดจาก ตัวลบ1ส่วน2เนี่ยก็คือเกิดจากการรวมกันระหว่าง2ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น สัมประสิทธิ์ของ ลบ1ส่วน2 x เนี่ยสัมประสิทธิ์ของ x ก็คือลบ1ส่วน2เกิดจากการที่นำ ลบ3ส่วน2ที่อยู่ในวงเล็บนะครับมาบวกกับ1ที่อยู่ในวงเล็บ ของบรรทัด นี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากบรรทัดล่างสุดนะครับแต่คราวนี้ก็จะใช้เป็นตัวแปรแล้วนะครับเพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้สมมุติให้ จริงๆเวลาพิสูจน์เนี่ยอาจจะต้องแบบเริ่มจากบรรทัดบนลงล่างเนาะแต่ในที่นี้คืออยากเขียนให้เห็นภาพนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มจากบรรทัดล่างขึ้นบนนะครับ สมมุติ ให้รากของสมการ สมมุติให้รากคำตอบของสมการ ของ ax กำลังสอง บวก bx บวก c เนี่ยนะครับ คือ p กับ q นะครับ จริงๆต้องเขียนจากบนลงล่างเนาะแต่แค่อยากเทียบกันให้เห็นภาพนะครับ สมมติร่างตอบเป็นตัว p กับ q นะครับเป็นคำตอบเราจึงสามารถ ตั้งตัวแปรเป็นแบบนี้ได้นะครับเป็น x ลบ p เท่ากับ0นะครับหรือ x ลบ q เท่ากับ0ครับ ทีนี้ เรานำขึ้นไปคูณนะครับก็จะกลายเป็น x ลบ p คูณกับ x ลบ q เป็น0นะครับ ครับ เมื่อเรากระจายเข้าไปนะครับ กระจายเข้าไป ตัวแรก x คูณกับ x ได้เป็น x กำลังสองนะครับ ต่อมา ลบ p คูณกับ x ก็จะเป็นลบ px นะครับ บวก x คูณกับลบ q ก็จะเป็นลบ qx นะครับ และ p คูณกับ q ลบ p คูณกับลบ q ก็จะเป็นบวก pq นะครับ มีค่าเป็น0นะครับ จัดรูปนิดนึงครับจัดรูปจะเป็น x กำลังสองนะครับ ผมดึงตัวแปรลบ x ออกมาข้างนอกนะครับก็จะเป็น ลบ p บวก q คูณกับ x นะครับ บวก pq เท่ากับ0นะครับ ทีนี้ เราเทียบสัมประสิทธิ์กับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ในสมการข้างต้นนี้นะครับ เทียบสัมประสิทธิ์กัน ax กำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับ0แล้วเราจะเทียบสัมประสิทธิ์ยังไงได้ล่ะครับวิธีการก็คือเราหารด้วย a ตลอดสมการนะครับเหมือนกับบรรทัดข้างซ้ายนี้เลยนะครับที่หาร2ตลอดสมการที่นี้เราจะหารด้วย a ตลอดสมการนะครับ พอหารด้วย a ตลอดสมการปุ๊บ เราจะกลายเป็น x กำลังสอง ครับ บวก b ส่วน a x บวก c ส่วน a เท่ากับ0ครับ ทีนี้เราจะสามารถเริ่มเทียบสัมประสิทธิ์ได้แล้วนะครับนั่นก็คือ ผลบวกเนี่ย p บวก q กับ b ส่วน a เกี่ยวข้องกันนะครับกลายเป็น ลบ p บวก q เนี่ย มีค่าเท่า b ส่วน a นะครับ หรือเราจะได้ว่าผลบวก ของคำตอบสมการเนี่ยจะเป็นลบ b ส่วน a นั่นเองนะครับ และผลคูณนะครับเทียบกัน p คูณกับ q ที่เป็นคำตอบของสมการคูณกันก็จะกลายเป็น c ส่วนด้วย a นั่นเองนะครับ อาจจะกลายเป็น p คูณกับ q นะครับ มีค่าเท่ากับ c หารด้วย a นั่นเองนะครับ เป็นอันจบตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ยังมีวิธีการพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรารู้ว่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เนี่ยสมการกำลังสองตัวนี้นะครับ ผลคำตอบของมันเนี่ย ที่สูตรที่เรารู้กันเนี่ย มันคือลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a เนาะ คือลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นะครับ ทีนี้เนี่ย คำตอบหนึ่งก็จะเป็นลบ b บวก square root b กำลังสอง ลบ 4ac ส่วน2ครับ อีกคำตอบหนึ่งเนี่ยจะเป็นติดลบเนาะนะครับ อีกคำตอบหนึ่งเป็นติดลบ เมื่อเรานำ2ตัวนี้มาบวกกันนะครับ นำมาบวกกัน ปุ๊บ โทษนะครับเป็นในส่วนด้วย 2a ด้วยนะครับ เมื่อนำมาบวกกันเนี่ยนะครับ สองตัวนี้จะตัดกันไปเนาะเพราะว่าบวกเจอกับลบ ก็เลยตัดกันไปได้มันก็จะเหลือ นำลบ b มาลงกับลบ b นะครับเพราะว่ามีส่วนเดียวกันคือ 2a นะครับก็จะกลายเป็น ลบ b บวกลบ b ก็จะเป็นลบ 2b นะครับ หารด้วยลบ 2a นะครับ ดังนั้นผลบวกคำตอบของสมการเนี่ยก็จะเป็น ขออภัยครับ ส่วนด้วย 2a นะครับผลบวกคำตอบของสมการเนี่ยก็จะเป็นลบ b ส่วนด้วย a นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นผลบวกเนาะผลบวก แล้วผลคูณล่ะ ผลคูณ ผลคูณเนี่ย เราใช้เรื่องของผลต่างกำลังสองเข้ามาช่วยนะครับ ผลคูณ นำมาคูณกัน ผลต่างกำลังสองสูตรที่ว่าm กำลังสอง ลบ n กำลังสองสามารถแยกตัวประกอบกลายเป็นm บวก m คูณกับ m ลบ n นะครับ เราสังเกตว่าให้สมมติให้ตัวหน้าเป็น m เนาะอันนี้เป็นตัว n นะครับ ตัวหน้าเป็น m กับ n เนาะสมมติ m บวก n คูณกับ m ลบ n ก็จะกลายเป็น m กำลังสองลบ n กำลังสองเนาะนะครับ ทำนองเดียวกัน ตัวนี้ ข้างบนเจอกันก็จะกลายเป็น ลบ b ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดกำลังสอง หารด้วย 2a คูณกับ 2a ก็คือ 4a กำลังสองนั่นเอง บรรทัดต่อมาจะกลายเป็นเท่ากับ ลบ b กำลังสองก็จะเป็น b กำลังสองนั่นเองนะครับตัวเดียวกัน ลบกับ b กำลังสอง ลบ 4ac อันนี้ก็กระจายเข้าไปแล้วเนาะใน square root หารด้วย 4a กำลังสอง ครับ จะมีค่าเท่ากับ b กำลังสองตรงนี้ตัดกันไปนะครับติดลบกระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็นบวก 4ac หารด้วย ca กำลังสอง a ตัดกับ a กำลังสองก็จะเป็น a กำลังหนึ่ง c ตัดกับ c นะครับ ดังนั้นผลคูณเนี่ยก็จะเป็น c ส่วน a c หารด้วย a นั่นเองนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ